สวัสดีครับ FC ครับ ย่ำหนูตอนเช้านะครับโอ้โหเพื่อนมันกินครับ ดูแล้วน่าจะหนูแปลงใหญ่นะครับเพื่อนมันกิน พี่เดชูให้ดูหน่อยครับ โอ้โหกินส่วนหางไปเลยครับ FC ครับ ทุกคน ตามดูกันนะครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่า ไม่ติดครับบ่วงซิ่งโอ้โห ไล่ดูครับพี่เดไล่ดูไปเรื่อยๆครับ ดูนะครับมีตรงไหนอีกบ้างครับ ติดไหมครับ นะครับ ไปครับย่ามต่อครับ FC ครับ ดูตามไปครับ
ป้าบค่อย
ป๊าบของให้ครับ
ค่อย
FC ครับป้าบของให้แล้วครับ FC
ป้าบค่อย
ป้าบไปแล้ว FC ครับป้าบเข้าไปแล้วครับ
ป้าบค่อย
บอกแล้วครับ FC ครับ
โอ้โหตัวเลยเลย
อืม FC ครับดูกันดีๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ ติดธงหรือว่าทำสัญลักษณ์ใดๆไว้นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับค่อยๆดูครับ ว่าเราดักไว้ตรงไหนบ้าง นะครับ FC ครับ นะครับ FC ครับดูครับ ยังไงบ้างครับ ดูกันต่อนะครับ FC ครับ นี่นะครับวิธีการ ดักนะครับ ไม่มีนะครับ
มันไม่เอาเพื่อน
ไม่เอาครับ พี่เดย์บอกว่ามันไม่เอาครับ FC ครับ โอ้โห ด่านเยอะแบบนี้ครับไม่เอาครับ FC ดูนะครับ ไม่เอานะครับ ติดตามต่อนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับ หมายนี้นะครับ FC ครับได้สองตัวนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ เดี๋ยว ขึ้นมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ ไปดูหมายต่อไปนะครับ FC ติดตามผลงานนะครับ กับนักถ่าย บ้านๆนะครับ ฝึก นักถ่ายแบบฝึกหัดนะครับ ดูกันต่อไปนะครับยาวๆครับ วันนี้อยู่กับ พี่เดย์ยาวๆนะครับ พี่เดย์จะพาไปไหนบ้าง ดูนะครับ หมายต่อไปครับ หมายเมื่อกี้ได้สองตัวนะครับ หมายต่อไปจะได้เท่าไหร่ FC ทุกท่านติดตามนะครับ หมายนี้ครับ แบบยาวๆเลยครับ ดูกันแบบยาวๆครับ หมายนี้ครับ FC ทุกท่านนะครับ ดูนะครับ หมายนี้ครับ ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวลงไปแล้ว ดูนะครับ พี่เดบอกน่าจะติดอยู่นะครับ หมายนี้ ขอสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ ดึงดึงเลยครับ ไม่โดนครับ
โดนสิครับ
เป็นไงครับ
อ้าวลุด
โดนไหมครับ
ลุด
หลุดนะครับ หมายนี้โดนแต่หลุด ดูต่อครับ
อะไรวะ
FC ครับดูต่อครับ
โอ้ย
อ้าว ดูกันต่อไปครับ หมายนี้ก็ไม่โดนเหมือนกันครับ โอ้ หมายนี้โดนแต่หลุดครับ หมายนี้หลุดนะครับ ดูนะครับ บ่วงหลุดขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ พันหญ้าไว้เต็มเลยนะครับ โอ้โห
เร็ว
ดูหมายต่อไปครับ
ไปเร็ว
ไปฝั่งนี้กันครับพี่เดชครับ ฝั่งนี้กันครับ โอ้ นี่ขนาดอยู่กับรูนะครับ ยังไม่โดนครับ
ปักจำเกิน
อืม
ปักที่ดินไม่ใช่หรอ
หมายนี้ไม่โดนนะครับ ดูหมายต่อไปครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ จะโดนกี่ตัวนะครับ
โดนทำไมจึงไม่ดัก
อืม พี่เดชบอกว่าทำไมไม่ดักนะครับ นี่ไงครับพี่เดช
ครับ
ติดไหม โอ้โห ติดครับ ดูนะครับ ติดนะครับ ว้าว เอาแล้วครับ ติดนะครับ ทุกคนครับ ดูดีๆนะครับ มันจะกัดนะพี่เด ดูไซส์ครับพี่เดจับดูไซส์นะครับ อ้าว เป็นไงครับพวกเรา
ไอ้สอง
ต่อไปครับ ตัวต่อไปครับ ดูนะครับ จะได้กันกี่ตัวนะครับ ไม้นี้ เป็นไงครับพี่เด้ ไม่โดนครับไม่โดน
เข้าไป
โอเคหมดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหมายต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหมายต่อไปนะครับ ดูต่อนะครับ FC ครับ
เอาครับ เอาหมดครับ
เป็นไงครับ
เอาหมดครับ
เป็นไงครับ
เอาหมด
ข้าวหมดครับโอ้ ข้าวหมดนะครับแต่ไม่โดนนะครับ โอ้โห
ได้
แสดงว่าหนูนะ เรียนจบปริญญานะครับหนูชุดนี้ น่าจะจบปริญญานะครับ โอ้โห แบบมันร้ายจริงๆนะครับมันจบปริญญาแน่นะครับเพราะว่า ขนาดเซียนอย่าง เซียนเดย์ยังเอาไม่ลงนะครับ
แล้วจะไหน
หนูมันจบแบบปริญญานะครับ ตามมันต่อครับว่าจะโดนไหมครับ ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดนนะครับ ตามมันต่อไปนะครับ นี่เป็นไงครับ ไม่โดนเหมือนกันนะครับไม่โดนเหมือนกัน โอ้โห โอ้โหใจเย็นนะครับใจเย็น ใจเย็นนะครับ ไงครับ
วิ่งชนไว้
ชนไว้ครับโอ้
จนเอียง
วิ่งชนนะครับ ดูนะครับ บ่วงเบิงก็จึงหมดนะครับ ต่อไปครับ ดูต่อไปกันยาวๆนะครับ FC ครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดนนะครับ ต่อนะครับ FC ครับ ไม่โดนนะครับ ไม่โดน หมดแล้วนะครับหมดแล้ว อ๋อไม่โดนนะครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับ
หมดยัง
หมดแล้วนะครับสามตัวนะครับ
ไป
สามตัวนะครับ โอ้ดูท้องนานะครับบรรยากาศ
บรรยากาศหนัก
ท้องนานะครับดูนะครับดูไปได้นะครับ สามตัวนะครับ วันนี้สามตัว ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม การย่ามหนูตอนเช้านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ก็จะพาทุกท่านไปไหน พี่เดย์จะพาทุกท่านไปไหน ติดตามชมนะครับ กับนักล่าหนูบ้านๆนะครับ ขอบคุณครับ